안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP กันนะครับ ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop และสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ BLACKSWAN กัน เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับสาวๆ BLACKSWAN ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมานั่นก็คือ Cat and Mouse นั่นเอง และหลังจากที่ปล่อยออกมานะครับก็ถือว่าได้รับกระแสที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และในตอนนี้นะครับเพลง Cat and Mouse นั้นมียอดวิวอยู่ที่1,300,000 กว่าๆกับการปล่อยออกมาประมาณ 13 วัน แถมตัวเพลงก็มีทั้งความสนุกสนานฟังง่าย แล้วก็สามารถฟังได้เรื่อยๆ เลยนะครับ ในฝั่งของชาวเน็ตเกาหลีนั้นก็มีทั้งมาชื่นชมมาให้กำลังใจสาวๆ BLACKSWAN กับเพลง Cat and Mouse นี้กันอย่างมากมายเลย ทั้งมีการชื่นชมเกี่ยวกับ BLACKSWAN ว่าสาวๆ BLACKSWAN นั้นเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของการก้าวข้าม Beauty Standard และความหลากหลายหรือความงามที่แท้จริง บางคนก็มาคอมเมนต์นะคะว่าถึงแม้ว่าพวกเธอนั้นจะมาจากค่ายเล็กๆ แต่ความสามารถของพวกเธอนั้นไม่เล็กตามเลย และบางคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการมาชื่นชมสาวๆ BLACKSWAN เอาไว้ว่า พวกเธอทั้ง 4 คนนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเป็นชาวเกาหลีเลยสักคน แต่ BLACKSWAN ก็ได้เข้าถึงกลิ่นอายของ K-pop เพราะว่าพวกเขายังรักษาทำนองที่ไพเราะและความรู้สึกที่ซับซ้อนต่อไป ฉันจะสนับสนุนพวกคุณต่อไป เพราะพวกคุณคือเกิร์ลกรุ๊ป K-pop เรียกได้ว่าเพลง Cat and Mouse นี้นะครับก็ถือว่าได้ครองใจแม่เกาไปจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว แถมสาวๆ BLACKSWAN นะครับยังเอาเพลง Cat and Mouse นี้ขึ้นโปรโมทเพลงในรายการอินกิกาโยอีกด้วย การขึ้นโปรโมทในครั้งนี้นะครับ BLACKSWAN ยังได้ทั้งกำลังใจจากแฟนคลับ แล้วก็แฟนเพลง รวมไปถึงแฟนจากด้อมอื่นๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆ อย่าให้ BLACKSWAN นั้นสู้ๆกันต่อไป เพราะว่าในเมื่อเลือกที่จะสู้แล้วยังไงก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความคิดเห็นของชาวเนติเซนเกาหลีกันนะครับ กับการขึ้นโปรโมทเพลง Cat and Mouse ของสาวๆ BLACKSWAN ชาวเน็ตบางคนนะครับมีการมาคอมเมนต์บอกเอาไว้ว่า พวกเขานั้นรู้จัก BLACKSWAN ในช่วงของเพลง Karma และได้เฝ้ามองพัฒนาการและการทำงานที่จริงใจของพวกเขาจนในที่สุดก็ต้องยอมรับว่าพวกเขานั้นคือเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ที่ยอดเยี่ยมมาก อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่า ความสามารถและการทำงานอย่างหนักของพวกเขาได้เปล่งประกายบนเวทีนี้แล้ว ขอบคุณที่ให้การแสดงที่น่าทึ่งนี้แก่เรา เรียกได้ว่ารับคำชมมากมายจากทั้งชาวเน็ตเกาหลี แฟนคลับ แล้วก็แฟนเพลงต่างๆ มากมายเลยนะครับกับการขึ้นโปรโมทในครั้งนี้ หากใครที่ยังไม่ได้ลองฟังเพลง Cat and Mouse ก็สามารถเข้าไปลองฟังกันได้นะครับ เพลงเพราะฟังง่ายแล้วก็สนุก และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ BLACKSWAN แล้วก็แฟนคลับ BLACKSWAN ทุกคน มาร่วมให้กำลังใจกัน แล้วก็เชียร์สาวๆ BLACKSWAN ให้เดินหน้าต่อไป แล้วก็ผลิตผลงานดีๆ มาให้แฟนคลับ แล้วก็แฟนเพลงรับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรบ้างนะครับ มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสาวๆ BLACKSWAN กันสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง